ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ลูกอย่างใหญ่เลย <laughs> เออ ขนมอีตุย นี่ค่ะ อย่างสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักขึ้นเลย นี่ค่ะ ขึ้นเลยนะคะ โอ้ ขนมงาอะไรน่ากินแท้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เออ มาเทใส่นี่เลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณป้าจะพามาทำขนมงานะคะ หรือว่าคนอีสานเขาเรียก คนโบราณเขาเรียกขนมอีตุย <laughs> เดี๋ยวคุณป้าจะทำค่ะ เพราะว่าขนมงาหรือขนมอีตุยนี้เขาต้องขายรวมกันกับขนมไข่หงส์ที่ป้าทำนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวคุณป้าจะผสมแป้งเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ตอนนี้คุณป้าก็จะผสมแป้งนะคะ และจะนวดให้มันนิ่มนะคะ มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ ป้าใส่ไม่เต็มถ้วยละค่ะ แล้วก็เกลือ เกลือนี้ป้าใส่
มีแป้งอะไรด้วย
ช้อนหนึ่งนะคะ แป้งนี่มีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าเนี่ยถ้วยหนึ่งนะคะ แป้งข้าวเหนียวสองถ้วย เหมือนที่ป้าทำขนมไข่หงส์นะคะ นะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็คลุกเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ เข้าเลยค่ะ ให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ และคุณป้าก็จะค่อยๆใส่น้ำนะคะ ค่อยๆใส่น้ำ นี่ค่ะ ค่อยๆใส่น้ำ ก็คั้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ จนแป้งมันนุ่ม แล้วเราก็พักไว้สักยี่สิบนาที เดี๋ยวคุณป้าก็จะได้มาทำไส้ขนมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็นวดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นวดไปนะคะ นี่ค่ะ นวดไปจนแป้งไม่ติดนะคะ นี่ค่ะ แป้งมันจะติดนะคะ เพราะคุณว่าคุณป้าใส่ถุงมือค่ะวันนี้ มันเลยติดถุงมือ <laughs> ติดถุงมือนะคะ นี่ค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆ คุณป้าก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะพักไว้ เดี๋ยวคุณป้าจะได้มาทำไส้นะคะ พอทำไส้เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะได้มาห่อกัน เดี๋ยวเรามาทำไส้กันเลยนะคะ คุณป้าเอากะทิใส่ลงไปแล้วค่ะ กะทิถ้วยนี้ค่ะนะคะ ถ้วยตวงที่คุณป้าตวงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะนะคะ ไส้ขนมงาหรือว่าขนมอีตุยนี่ ไม่ไม่ต้องใส่ไอ้ สามเกลือนะคะ เดี๋ยวป้าก็ใส่เกลือไป ช้อนหนึ่ง นะคะ แล้วก็คนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอา ถั่วเหลืองที่คุณป้านึ่งแล้วก็ไปตำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้ำตาลมันแตกก่อน เดี๋ยวคุณป้าค่อยเอาถั่วเหลืองใส่นะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลนี่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนี่คุณป้าใส่ไปสามช้อน สามช้อนกินข้าวเรานี่ค่ะ ช้อนสามช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะลงถั่วเลย ถั่วลงไปเลย นี่ค่ะ
นี่ตัวเลย
แล้วก็บี้ บี้ถั่วให้มันแตกนะคะ นี่ค่ะ บี้ บี้ไปเลย บี้ถั่วให้มันแตกไปเลยนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ คุณป้าเอาไปตำแล้ว ใส่ครกตำ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บี้ บี้ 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 นะคะ นี่ค่ะ กวนไปเลยให้มันแตก นี่ค่ะ นะคะ ติดกระบวยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะทำยากอยู่นิดนึง เพราะว่าถั่วมัน มันไม่ร้อนนะคะ มันก็จะทำยาก นี่ค่ะ มันจะก็จะกระเด็นอย่างนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ กวนไปเรื่อยๆ จนไส้มันได้นู่นแหละค่ะ ได้ที่ ปั้นได้นู่นแหละ เราค่อยเอาลง แล้วก็มาปั้นไส้ แล้วเราค่อยทำ ขนมงากับขนมไข่หงส์นี่ไส้มันไม่เหมือนกันนะคะ คนละอย่าง แต่ว่าถั่วเหมือนกันค่ะ แต่เวลาเราปรุงรสมันไม่เหมือนกันนะคะ ขนมไข่หงส์นี่เราจะใส่สามเกลือนะคะ ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชี แต่นี่เราไม่ได้ใส่นะคะ แต่ท่านถ้าท่านผู้ชมชอบใส่ก็ได้นะคะ ใส่เหมือนทำขนมไข่หงส์ก็ได้ เห็นไหมคะมันเริ่มแห้งแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าไส้ขนมงานี่เราต้องใส่กะทินะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ที่เดี๋ยวค่อยมาดูอีกนะคะ ไส้มันก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักใส่ จานแล้วก็เดี๋ยวให้มันเย็นเดี๋ยวคุณป้าก็จะมาปั้นเป็นลูกเป็นลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาปั้นใส่แป้งเลยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันเหนียวเหนียว เดี๋ยวคุณป้าก็จะปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณป้าค่อยมาปั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหนียวค่ะ อร่อยมากเลย นี่นะคะ หวานมัน เพราะเราใส่กะทิด้วยนะคะ คุณป้าก็ปั้นไส้ขนมนะคะ พอคุณป้าปั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณป้าถึงจะเอาแป้งมาปั้นใส่ ถึงจะได้ทอดนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม มันน่ากินมากเลยไส้มันหวานมันค่ะ นะคะ ขนมงาค่ะ หรือขนมอีตุยนะคะ ขนมโบราณ นี่ค่ะ เพราะว่าขนม ขนมอีตุยหรือขนมงานี่เขาจะขายคู่กันกับขนมไข่หงส์นะคะ ไข่หงส์ที่คุณป้าทำเมื่อวานนี้ เขาจะขายคู่กันค่ะ ถ้ามีขนมไข่หงส์ที่ไหนก็จะมีขนมงาที่นั่นนะคะ ขายคู่กันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าปั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณป้าก็จะปั้นใส่แป้งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทอด เดี๋ยวคุณป้าก็จะมาปั้นแป้งใส่กับไส้นะคะ บีบอย่างนี้เลยค่ะ เราจะเอาบางแค่ไหนก็ได้นะคะ เอามือบีบบีบบีบเลยค่ะเนี่ย เอานิ้วโป้เรานี่ค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ก็เอาไส้ใส่ นี่ค่ะ นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเลยค่ะ นี่ค่ะ กดกดเข้าไป นะคะ ถ้าเราต้องการให้ให้มันลูกใหญ่ๆนะคะ เราก็เอาใหญ่ได้นะคะ นี่ค่ะ ปั้นให้กลมเลยค่ะ ค่ะ พอกลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามือจุ่มในน้ำอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาแปะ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 อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็งาเลยค่ะ กิ้งงาเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่เอาน้ำใส่นะคะ งาก็จะไม่ติดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ คลึงคลึงคลึงหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็วางนะคะ แล้วก็ทำลูกใหม่ ทำแบบเดิมนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เอาบางๆก็ได้ค่ะ เราทานเอง เอาไม่ต้องเอาแป้งหนามากก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็คลึงบีบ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  แล้วก็คลึงคลึงคลึงอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ คลึงให้มันกลมค่ะ พอมันกลมเสร็จปุ๊บแตะน้ำนะคะ แตะน้ำให้แป้งเขาเปียกแล้วก็เอาลงเลยค่ะเอาลงงาเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะเอาลงงาเลยนี่ค่ะ ก็บีบบีบ นี่ค่ะบีบบีบบีบแล้วก็คลึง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 อย่างนี้ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ วาง ทำอย่างนี้ค่ะ จนกว่าเราจะต้องการว่าเราจะเอากี่ลูกนะคะแต่คุณป้าก็ไม่เอาไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่า เราแค่ทำแค่ทานตอน เย็นนะคะนี่ค่ะ ก็บีบนี่ค่ะ เห็นไหมคะเราต้องทำให้หุ้มไส้นะคะนี่ค่ะ คลึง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  พอกลมเสร็จปุ๊บ แตะเลยค่ะแตะเลย ก็ทำ วางนะคะ กิ้งเลยค่ะกิ้งกิ้งงาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ คลึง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 ให้งามันมันเข้าไปข้างในพอเราไปถ้าเราไปทอดนะคะงามันก็จะได้ไม่ออกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะจนเราพอนั่นแหละค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไปเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าแป้งเหลือนะคะถ้าเราไม่เอาเราก็ออก เราออกเลยถ้ามันมันหนาไปเราก็ออกเราแป้งออก เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ ตอนคุณป้าทอดนะคะ คุณป้าก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะ แล้วคุณป้าก็เอาน้ำมันใส่กระทะแล้วนะคะเดี๋ยวคุณป้าก็จะลงกระทะทอดเลยค่ะนี่ค่ะนะคะ ลงเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็คนคนมันหน่อยค่ะมันจะติด มันจะติดกันแล้วก็คนมันสักนิดนึงนะคะนี่ค่ะ คนมันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวป้าค่อยลงใหม่ก็ได้นะคะนี่เหลือเอาอันนี้ก่อน ทอดจนมันเหลืองนู่นละค่ะนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องไฟแรงนะคะเดี๋ยวงามันจะไหม้ก่อนมันจะไม่สุก เอาไฟปานกลางพอดีพอดี ทอดไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ขนมอีตุยนะคะ หรือว่าขนมงา นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ชุบน้ำนะคะ ถ้าเราเอาลงทอดนี่งามันก็จะออกหมดเลย นะคะ นี่ค่ะ ถ้าไฟแรงนะคะ งามันก็จะไหม้ แป้งมันก็จะไม่สุก ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนมันเหลืองนู่นละค่ะ จนแป้งมันเหลือง นี่ค่ะ จนแป้งมันกรอบ เรียกขนมงานะคะ แต่คนโบราณก็เรียกขนมอีตุย นี่ค่ะ ขายคู่กันกับขนมไข่หงส์ ถ้ามีขนมไข่หงส์ก็ต้องมีขนมงาค่ะ นะคะ คนโบราณทำขาย ท่านผู้ชมจะเอาไปทำขายก็ได้นะคะเนี่ย เอาไปทำขาย นี่ค่ะ ทำขายในหมู่บ้าน เราทอดวางขายร้อนๆ คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็อยากกิน พอเห็นเราทอด ขึ้นร้อนๆเขาก็อยาก คุณป้าไม่เปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟค่อยๆ ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ถ้าเปิดไฟแรงแป้งมันจะไม่สุก แล้วงามันก็จะสุกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ลูกอย่างใหญ่เลย <laughs> เออ ขนมอีตุย นี่ค่ะ อย่างสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักขึ้นเลย นี่ค่ะ ขึ้นเลยนะคะ โอ้ ขนมงาอะไรน่ากินแท้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เออ มาเทใส่นี่เลย นี่ค่ะ ตอนนี้คุณป้าก็ทำขนมงา เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ <laughs> น่ากินมากเลยค่ะ ขนมงานะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยค่ะ ที่ดูคุณป้ากลิ่นทำขนมอีตุย จนจบคลิปนะคะ คุณป้าก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจป้ากลิ่นตลอดมา อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คุณป้ากลิ่นด้วยนะคะ ท่านผู้ชม คุณป้ากลิ่นจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ดูต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>